สวัสดีครับฟานเดย์วันนี้ขอเสนอสาระเร็ว สาระเร็ว EP 1 วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเว็บไซต์ขวัญใจมหาชนที่มีชื่อว่า pornhub pornhub ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมในปี 2007 โดยนักพัฒนาเว็บไซต์ชาวแคนาดาที่มีชื่อว่าแม็กคีเกอร์ซึ่งเขาเป็นเจ้าของบริษัท Interhub โดยพี่แม็กนะครับได้สร้างเว็บนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแบบฟอร์มในการเผยแพร่เนื้อหาในกลุ่มผู้ใหญ่ ถ้าให้บอกกันตรงๆนั่นก็คือเว็บโป๊นั่นแหละครับ ซึ่งจะทำให้บุคคลทั่วไปนั้นสามารถเข้ามาดูวิดีโอของเราได้แบบฟรีๆ หรือว่าเราจะสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ด้วย แล้วแต่พวกท่านเลยนะครับ แล้วแพลตฟอร์มใน Pornhub นี้ก็จะคล้ายๆกับ YouTube เราสามารถอัปโหลดคลิปตัวเองลงเว็บหรือว่าเราจะไปคอมเมนต์ให้กับช่องอื่นๆ กดติดตามช่องอื่นๆ หรือว่าจะ donate และสิ่งที่สำคัญเราสามารถสร้างช่องของตัวเองได้อีกด้วย ต่อมานะครับเว็บ Pornhub เนี่ยก็ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ โดยไปเข้าหูพี่ฟาเดียนเทมัน เจ้าของบริษัท MyGig พี่แกนะครับสนใจที่จะซื้อเว็บ Pornhub ไว้นะครับ โดยที่เฮียแกเนี่ยเป็นนักสะสมเว็บโป๊ใช่ครับทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับเพราะเฮียแกเป็นนักสะสมเว็บโป๊จริงๆ จากนั้นไอเฮียฟาเดียนเนี่ยนะครับก็ได้ไปติดต่อพี่แม็กที่จะไปซื้อเว็บ Pornhub เฮ้ยแม็กฉันอยากจะซื้อเว็บของเอ็งอ่ะเอ็งขายให้เฮียได้ไหมโอ้ไม่ขายหรอกเว็บนี้เป็นของฉันยังไงฉันก็ไม่ขายเฮ้ยแม็กฉันอยากได้จริงๆนะนายขายให้ฉันเถอะ เท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่าย โอ้ยไอ้คอวยอนี่มันเซาซี่จริงๆ ก็ได้ก็ได้ ฉันขายให้ก็ได้ หลังจากที่ดีลกันจบแล้วนะครับเฮียฟาเดียนเนี่ยก็ได้เว็บ Pornhub มาเป็นของตัวเองนะครับในปี 2010 และยาวมาจนถึงปัจจุบัน และในบรรดาเว็บที่แกสะสมก็ยังมีเว็บ LessTube YouPorn และบริษัทผลิตหนังโป๊อีกมากมาย เยียดแค่คนจริงผลิตแต่หนังโป๊แต่เฮียฟาเบียนก็ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพและลิขสิทธิ์ด้วยนะ โดยทางเราเนี่ยสามารถแจ้งปัญหาเข้ามาได้ และจะมีการแบนผู้ใช้งานที่ผิดกฎด้วยนะ อีกเรื่องที่น่าสนใจของ Pornhub นะครับ คุณรู้หรือเปล่าว่า Pornhub นะครับเคยคิดจะสร้างหนังโป๊บนอวกาศมาแล้ว ใช่ครับหนังโป๊บนอวกาศถ่ายบนโลกมันไม่มันไปถ่ายบนอวกาศแม่งเลย ซึ่งโครงการนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนาในปี 2015 Pornhub นะครับได้สร้างแคมเปญระดมทุน Sex Possession ขึ้นมา เป็นการแสดงหนังโป๊บนอวกาศ ซึ่งจะให้นักแสดงที่มีชื่อว่าอีวาโลเวียและจอห์นนี่ซินเป็นตัวหลักในการถ่ายทำ
พวกเราดีใจมากเลยค่ะ ที่ฉันเนี่ยได้ออกไปอวกาศ นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลย ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ส่วนผมก็ดีใจมากเลยนี่ ผมกำลังคิดว่าถ้าไปถ่ายที่นั่นแล้วผมกังวลกับเรื่องท่ามากว่าผมจะใช้ท่าไหนดี เพราะว่าบนอวกาศนั้นมันไม่มีแรงโน้มถ่วง ซึ่งทาง Pornhub นะครับจะส่ง2คนนี้นะครับไปฝึกกับนักบินอวกาศเป็นเวลา 6 เดือน และค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็อยู่ที่ 3.4 ล้านเหรียญสหรัฐโคตรเยอะ แต่แคมเปญนี้นะครับระดมทุนไปได้ 236,086 เหรียญสหรัฐ จึงทำให้ทาง Pornhub นะครับได้ยกเลิกโครงการนี้ไปก่อน เอาละครับสำหรับสาระเร็ววันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่มาแรงนะครับแล้วถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้อีกนะครับ